ผ้าชีฟองซิลแขนสั้นอาราคารุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นผ้าแบบ ชีฟองซิลเนื้อลื่นๆ จะเป็นเนื้อที่แบบเห็นใยธรรมชาตินะคะ แล้วก็แต่งลูกไม้ คือทรงเสื้อเขาจะเป็นวีคว่ำ ต่อใต้อกแล้วก็มีซิปด้านข้างนะคะ คือจะเป็นเครือๆทรงหน่อยจะไม่ได้แบบรัดรูปมาก ใส่ระบายนะคะ ผ่าคอวีแล้วก็โบตรงนี้แก้ผูกได้นะคะ ตัดต่อแต่งทริมลูกไม้ อันนี้ก็เป็นแถบลูกไม้เนื้อนุ่มนะคะ เนื้อเขาจะไม่แข็งจะไม่ดันเป็นทรง แขนสม็อกเหนือต้นแขนนะคะ สวยมาก มาทั้งหมด3สีนะคะ มีสีขาว สีชมพู แล้วก็สีกรมนะคะ รุ่นนี้ ทรงแขนด้านตัวนี้เขาจะเป็นสม็อกแล้วมีรั้งถ่วงนะคะ เขาจะเป็นทรงแบบ กำลังดี คือสม็อกตัวนี้จะไม่ได้รัดต้นแขนมาก ผ้าสวยมากใส่สบายมากนะคะ รุ่นนี้ มี3สีไซส์ S ถึง 2XL นะคะ